La cara.
กราบสวัสดีทักทายนะครับพี่น้องครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเป็นแนวทาง การแต่งตะแกรงบ่ให้ข้าวออกตูดนะครับ เป็นการเสริมผ้าใบนะครับ ข้าวจะได้บ่ออกตูด วิธีนี้ work แฮงครับเพราะว่า ผมอธิบายผมสิบอกให้ฟังก่อนนะครับปีกาย ผ้าใบมันขาดนะครับไปเกี่ยวข้าวที่มีหญ้าหลายนะมีแต่หญ้านะครับแต่ไปเล็มเกี่ยวให้เพิ่น แล้วตะแกรง ผ้าใบนี่เกิดขาดนะครับแล้วไปเปลี่ยนซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แล้วบังเอิญครับ ตะแกรงกับขอบตู้มันบ่ชนกันขนาดออกจากศูนย์เลยครับนี่ ผมก็เลยปีนี้ก็เลย เอาผ้าตะแกรงนี่ผ้าใบครับผ้าใบของศูนย์ไว้ข้างในแล้วก็ของนอกครับแปะไว้เป็นสองทบนะครับตัวนี้ของนอกครับหาเอง ผ้าใบตัวนี้แข็งกว่าของเดิมอีกนะครับนี่ ให้มันยาวกว่าของเดิมนิดนึงครับเบิ่งครับ มันจะติดขอบตู้ชนตู้พอดีถ้ายาวของเดิม นิดนึง นี่ครับคันนี้ชนคือกัน เทปนี่ติดไว้บ่มีหยังนะครับแต่กันไว้แนะนำให้กันนะครับติดเทปเพื่อน หาเทปหยังกันแล้วแต่พี่น้องเลยครับแต่ผมวันนี้ผมติดเทปแล้วก็ทากาวฮ้อน ติดเทปแผ่นนี้นะครับแผ่นปิดดากตัวนี้ แล้วก็ผ้าใบตรงข้างนี่ครับ เห็นมันออกกล่องเดียวเด้อครับนี่ครับผ้าใบตรงข้างติดให้มันชนกันครับว่า เป็นหยังคือติด เนี่ยข้างนี้ก็ติดกัน เดี๋ยวผมบอกให้ฟังนะครับว่าเป็นหยังคือติด เวลาคันโยกนี่ครับ ตะแกรงมันห่อน มันมีช่องว่างระหว่างผ้าใบนะครับมันจะกระพือออกได้ แล้วเขาก็สิเล็ดลอดออกมาได้ครับเพราะว่าผมเคยล่ะ ผมปั่นตู้ลองเบิ่งล่ะว่าเขาออกตรงนี้แน่นอนสองข้างนี่ แล้วผมก็ติดเทปไว้บ่ให้ผ้าใบมันกระพือนะครับ ทั้งสองด้านเลย และขั้นตอนต่อมาครับ นี่ครับท่อแป๊บน้ำธรรมดาเฮานี่แหละครับ แบบบางแบบหนาก็แล้วแต่พี่น้องเลยแต่ผมแนะนำเป็นแบบหนา ขนาด2นิ้วนะครับนี่เขามาตัดแบ่งครึ่งนะครับ บางคนถามว่าเอาความยาวความกว้างเท่าใด <laughs> ผมก็บอกบ่ถือกันแต่ท่อแป๊บกลมๆนี่ให้พี่น้องผ่าแบ่งครึ่งเลย แล้วความยาวพี่น้องเอาตลับเมตรนะครับมาขึงเลย ขึงจาก นี่ครับด้านตู้ฝั่งนี้มาหาด้านตู้ฝั่งนี้ จะได้ความยาวของพี่น้อง ว่ารถแต่พี่น้อง แต่ละคันนะครับย่านบ่เท่ากันย่านตู้มันโกงถ้าผมบอกค่าที่ แม่นยำไปเลย ย่านบ่ตรงกันนะครับให้พี่น้องวัดเอาสิชัวร์กว่ากันครับเพราะของผมก็ชัวร์กัน รถก็ได้10ปีล่ะ สภาพก็ตามที่เห็นนี่แหละครับคอยดูแลกันไปครับ ปีนี้บ่มีหยังเฮ็ดหยังหลายเด้อครับ มีแต่ช่วงล่างนี่แหละ ช่วงล่างกะ 4รูเลอร์ครับ4ตับนี่ แล้วก็เรื่องตะแกรงนี่แหละครับผ้าใบขาด พวกนั้นครับเป็นของแต่งเบิดเลยครับ ที่ ใส่เวลาเฮ็ดดนๆก็มีแต่ยัดของแต่งเข้าไป แล้วกลับมาเว้าเรื่องผ้าใบเฮาต่อครับนี่ครับท่อแป๊บนี่ เฮาตัดความยาวมาเฮาพยายามพับดัดนะครับให้มัน เป็นแผ่นตรงที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้แต่ของผม แค่นี้ก็พอดีแล้วครับบ่ให้โอบบ่ให้กางแฮง แล้วเฮาก็ถอดเหล็กนี่ครับถอดน็อตตัวนี้4ตัวนี่ นี่ครับ ถอดมา เอามาวัดขนาดหูนะครับ ด้านได้ล่ะนี่ด้านนี้นี่ครับ วัดขนาดหูแล้วเราก็มาร์กไว้แล้วก็เจาะเลยครับ ในหูนึงคือกัน เราก็ได้ท่อแป๊บขนาดนี้มา เจาะให้พอดีกับน็อตนะครับน็อตคันนี่หูตรงนี้นี่4หูนี่ ที่อยู่ในท่อแป๊บนี่ครับ ให้พอดีกับน็อตขัน อันนี้ผมจะมีผ้าใบ2ผืนนะครับตัวนี้ใส่เป็น2ผืน ผืนนี้ ผมจะแนบเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเฮ็ดให้คร่าวๆพี่น้องได้เบิ่งครับนี่ครับแนบเข้าไปข้างใน นี่สิอยู่ท่านี้ครับ สิอยู่ท่านี้ แทบจะบ่มีช่องว่างแล้วครับแต่เฮาเอาอันนี้มา แล้วเอาท่อแป๊บนี่ครับเขาหูนี่ มันจะปิดไว้เนี่ยอธิบายก่อนนะครับผมยังบ่เฮ็ดมือเดียวบ่ได้ เอาท่อแป๊บนี้มาปิดหูตรงนี้ไว้ขันน็อตเป็น ข้างที่2นะครับแล้วก็มีผ้าใบอีกตัวนึงครับ ผ้าใบตัวนี้ ทับลงถึงแบบนี้ครับ พี่น้องจะเข้าใจบ่ผมก็อธิบายบ่ค่อยเก่งปานใด <laughs> ต้องเฮ็ดให้เบิ่งนะครับถึงจับกล้องต้องเฮ็ดเองบ่ได้ เอาตัวนี้ผ้าใบตัวนี้ ทับลงบนแป๊บครับ แล้วจะมีเหล็ก ตัวใดวะ เหล็กอีกตัวหนึ่งครับปกข้างบน แล้วขันน็อตยึดเลยครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวผมมาถ่ายต่อนะครับว่าเฮ็ดมือเดียวบ่ได้อีหลี <laughs> อันนี้ก็ขออภัยนำกันนะครับ บ่มีขาจับกล้องนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายพี่น้องได้เห็นภาพกันนะครับ เดี๋ยวพี่น้องบ่ได้เข้าใจ <laughs> นี่ครับอันดับแรกผ้าใบพื้นแรกครับ สอดเข้าไปข้างใน เนี่ยครับให้อยู่ตรงหูไว้ได้ครับ กะระยะไว้ นี่ครับ ผ้าใบก็ชิดกันล่ะ เห็นภาพบ่ กล้องโฟกัสบ่ครับนี่ แล้วก็เหล็กแผ่นตัวนี้ที่เหล็กเป็นฉากนี่นะครับ เป็นเหล็กตัว L ผมจะเอาเหล็กตัว L เข้าก่อนครับ เพราะว่าบังคับให้ตัวนี้มันโกบลงนี่ ผ้าใบตัวนี้ก็จะโกบลงนะครับ เหล็กตัว L เขาแล้วแล้วก็เป็นท่อแป๊บน้ำที่ผมเตรียมไว้ครับ ท่อแป๊บน้ำมาประกบ ทับเหล็กตัวนี้ เดี๋ยวผมจับมือเดียวบ่ได้แล้วก็เป็นผ้าใบอีกพื้นหนึ่งครับมาทับบกท่อแป๊บน้ำ แล้วก็เป็นเหล็ก อันตัวแปรครับ ขึงทับอันนี้ผ้าใบอีกแล้วคันน็อตจบเลยครับ แม่นบ่ อธิบายบ่เป็นปานใด เดี๋ยวให้เบิ่งตอนแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดนไปแน่ ว่า มันบ่ได้เข้าที่นะครับลองเบิ่งกันบ่คือ ได้เปลี่ยน ท่อแป๊บนี้ไว้ด้านล่างครับอันแรกเลย กล่องแนมเห็นหรอก เห็นลองเบิ่ง ผ้าใบปิดครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเอาแต่น็อตตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับให้มันยาวกว่าเก่านะเพราะว่าเขาเพิ่มท่อแป๊บเข้ามา น็อตเก่ามันบ่ถึงนะครับ น็อตตัวนี้ยาวประมาณข้อนิ้วนึงนะครับเพิ่มขึ้นมา อันดับแรกนะครับเอาท่อแป๊บปกไปครับอันทับแรก แล้วก็ผ้าใบ ไปแผ่นแรกนะครับผ้าใบแผ่นหนึ่ง แล้วก็ มีเหล็ก สี่เหลี่ยมไปแปะครับทับอีกเป็นชั้นที่3นะครับแล้วก็เป็นผ้าใบตัวนี้ครับ นี่ ผ้าใบตัวแรกเฮ็ดหน้าที่คือปิดด้านล่างครับและผ้าใบตัวบนนี่เฮ็ดหน้าที่ปิดกับสนิทกับตัวบนนะครับ ให้มันแนบกัน แล้ว เหล็กฉาก ชั้นที่5ครับให้มันโกเข้าไปใน นี่ครับแบบนี้แหละครับสูตรผม ปิดมิดฟิตเลยครับ มิดชิด <laughs> เทปตัวนี้แค่ติด ผ้าใบตัวนี้กับผ้าใบด้านขามติดกันครับทากาวอยู่เรียบร้อยเลยครับ ที่ท่าปีกายก็อยู่มุมปีเด้ครับบ่ขาดบ่หยังเลยทนคือกันครับ นี่ครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวพาไปลองเบิ่งปั่นตู้นะครับว่าเขาสิออกบ่คือเก่าบ่ ว่าแต่ก่อนเขามันออกนี้ครับเดี๋ยวปีนี้มาก็เลยแก้ไขบัดนี้ นี่ครับตามที่เห็นเลยครับ กเป็นแนวทางให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพามาทดลอง เอาเขาฮอนเบิ่งครับหาจุดหัวอีกว่าจะออกหนีอีกบ่